สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะนะคะวันนี้เรื่องที่คุณนำมาสอนนะคะก็คือเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมค่ะนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะไปหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะเรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะคะกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้ก็คือกิจกรรมสำรวจการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะซึ่งจะมีขั้นตอนการปฏิบัติทั้งหมดสองขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนแต่ละคนนะคะวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานออกมานะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนตัดกระดาษตามรูปออกมานะคะเหมือนดังรูปที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะเสร็จแล้วขั้นตอนที่สองนะคะให้นักเรียนลากเส้นทแยงมุมหนึ่งเส้นนะคะแล้วตัดตามแนวของเส้นทแยงมุมออกมานะคะจะได้รูปสามเหลี่ยมออกมาสองรูปด้วยกันนะคะทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมที่เราได้ออกมาเนี้ยนะคะจะมีพื้นที่เท่ากันเลยนะคะดังนั้นจากกิจกรรมนี้ที่เราทำกันไปนะคะนักเรียนจะเห็นว่านะคะรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ยนะคะจะมีพื้นที่เป็นครึ่งหนึ่งหรือเศษหนึ่งส่วนสองของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะที่มีความยาวของฐานและความสูงเท่ากันนะคะทีนี้เพื่อการสะดวกต่อการนำไปใช้ในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะถ้าเกิดเราเอาใช้ความสัมพันธ์ที่เราได้มาเมื่อกี้นี้นะคะมันก็จะค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะคะดังนั้นเราก็จะมาหาสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะซึ่งสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั้นนะคะจากความสัมพันธ์เราได้ออกมาก็คือรูปสามเหลี่ยมมีพื้นที่เป็นเศษหนึ่งส่วนสองของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะที่มีความยาวของฐานแล้วก็มีความสูงเท่ากันนะคะดังนั้นนะคะรูปสามเหลี่ยมนะคะเราจะหาพื้นที่เราก็สามารถหาได้จากนะคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะบางคนสงสัยว่าคุณครูคะเครื่องหมายคูณตรงนี้มาได้ยังไงนะคะมันมาจากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นเศษหนึ่งส่วนสองของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมคะคำว่าของตรงนี้นะคะที่ครูเคยบอกนักเรียนไปในห้องเรียนแล้วว่ามันสามารถแทนด้วยเครื่องหมายคูณได้เลยนะคะดังนั้นมันก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานออกมานะคะจากนั้นนะคะนักเรียนสังเกตนะคะคำว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะเราเคยเรียนกันไปแล้วเรื่องของสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะดังนั้นเราจะแทนค่าไปเลยนะคะสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะก็คือความสูงคูณกับความยาวฐานนะคะ เราเอาตรงเนี้ยไปแทนค่าได้เลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้สูตรสุดท้ายสำหรับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมออกมาก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความสูงคูณกับความยาวของฐานนะคะ นักเรียนดูสูตรนี้ไว้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใช้กันนะคะอ่ะเริ่มจากตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกปอนะคะ รูปสามเหลี่ยมกปอนี้นะคะ ก่อนที่เราจะหาพื้นที่ของมันนะคะ ให้นักเรียนเขียนสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมาก่อนนะคะ ซึ่งสูตรของมันก็คือนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความสูง คูณกับความยาวของฐานนะคะ จากนั้นให้นักเรียนแทนค่าลงไปนะคะ แต่ก่อนที่จะแทนค่าลงไปครูขอย้อนไปนิดนึงนะคะบางคนลืมไปแล้วว่าความสูงคืออะไรนะคะ ความยาวของฐานคืออะไรนะคะ ฐานถ้าเกิดว่าเรากำหนดให้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐานนะคะ ความสูงก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากยังฐานหรือส่วนต่อของฐานนะคะ จากในรูปนี้นะคะ ถ้าเกิดครูเลือกให้ด้านอปตรงนี้นะคะ เป็นฐานนะคะ ความสูงหรือส่วนสูงนะคะ ส่วนสูงก็คือลากจากจุดยอดก็คือกอไก่นะคะ มาตั้งฉากยังฐานนะคะ ด้านนี้คือส่วนสูงนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปเราก็มาแทนค่าในสูตรเลยค่ะนะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกปอนะคะ หาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความสูงก็คือสามเซนติเมตรนะคะ คูณกับความยาวฐานก็คือหกเซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้ออกมาคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสามคูณกับหกนะคะ เสร็จแล้วเราใช้วิธีการตัดทอนนะคะ นักเรียนก็ไปดูว่าสองเนี่ยไปตัดทอนกับเลขอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งสองตัวนี้สามารถไปตัดทอนกับเลขหกได้นะคะ โดยการนำเลขสองไปหารนะคะ สองไปหารสองได้หนึ่งนะคะ สองไปหารหกได้สามนะคะ เสร็จแล้วให้เขียนตัวเลขที่เหลือออกมานะคะ ตัวเลขที่เหลือก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่งคูณด้วยสามคูณด้วยสามนะคะ สังเกตเศษหนึ่งส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเนาะ หนึ่งคูณสามมีค่าเท่ากับสามสามคูณอีกสามก็มีค่าเท่ากับเก้านะคะ ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมในข้อนี้นะคะ จะมีพื้นที่เท่ากับเก้าตารางเซนติเมตรนะคะ สังเกตดีๆหน่วยของพื้นที่ของเราจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าตารางนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเก้าตารางเซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะจงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอฟ บี แอล นะคะก่อนอื่นเลยเขียนสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก่อนเลยค่ะนะคะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความสูง คูณกับความยาวของฐานนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนเลยว่าเอ๊ะเส้นไหนคือฐานนะคะ อ่านักเรียนสังเกตเห็นนะคะ ด้านที่ควรจะเป็นฐานนะคะ ก็คือด้านของ เอฟ บี นะคะ เหตุผลเพราะว่ามันมีการลากเส้นต่อออกไปนะคะ เส้นที่ครูต่อไปเนี้ยเราเรียกมันว่าแนวของฐานเนาะ ดังนั้นด้านนี้ด้าน เอฟ บี ก็จะเป็นฐานเนาะ ส่วนด้านที่เป็นส่วนสูงก็จะลากจากมุมยอดนะคะ มาตั้งฉากยังแนวของฐานก็คือจาก L มาตั้งฉากอย่างข้างล่างนะคะ ด้านนี้เราเรียกมันว่าสูง นะคะ พอเราได้ความยาวฐานกับความสูงออกมาแล้วนะคะ เราก็ไปแทนในสูตรของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเลยนะคะ เราก็จะได้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เอฟ บี แอล นะคะ มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความสูงคือ แปด เมตรนะคะ คูณกับความยาวของฐานก็คือ สิบสาม เมตรนะคะ เสร็จแล้วก็มาตัดทอนกันนะคะ สองไปตัดทอนกับเลขอะไรได้บ้างนะคะ สองไปตัดทอนกับเลขแปดได้นะคะ โดยการนำเลขสองไปหารนะคะ สองหารสองได้หนึ่ง สองหารแปดได้สี่นะคะ อ่ะเสร็จแล้วก็เขียนตัวเลขที่เหลือออกมานะคะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่งคูณกับสี่คูณกับสิบสาม เสร็จแล้วนะคะ เศษหนึ่งส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเนาะ หนึ่งคูณสี่มีค่าเท่ากับสี่นะคะ สี่คูณสิบสามมีค่าเท่ากับห้าสิบสองนะคะ ดังนั้นรูปในข้อนี้ก็จะได้พื้นที่ออกมาเท่ากับห้าสิบสองตารางเมตรนะคะ อ่า นะคะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเนาะนะคะ ทีนี้นะคะ ตัวอย่างที่ครูยกให้นักเรียนดูในวันนี้นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะทำกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ